สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.3 นะครับเรามาดูอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกันต่อเลยนะครับนะนั่นก็คือนะครับก็คือมาดูสมบัติครับการคูณนะครับอันนี้เรามาอยู่ในการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ สมบัติการคูณกันไม่เท่ากันนะครับนะเขาบอกว่าให้ a b c เนี่ยแทนจำนวนจริงใดๆนะครับ a มากกว่า b และ c นะครับเมื่อและ c เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ a คูณ c นะครับเนี่ยนะนักเรียนนะครับ a คูณ c จะน้อยกว่า b คูณ c นะครับนะเมื่อ a น้อยกว่าเท่ากับ b และ c เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ a คูณ c ก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ b คูณ c เช่นกันนะครับ ต่อมาอีกนะครับ เมื่อ a น้อยกว่า b นะครับ c เป็นจำนวนอะไรจำนวนจริงลบนะครับนะแล้ว a c นะครับจะมากกว่า b c นักเรียนสังเกตนะครับนะเห็นไหมตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ถ้ามีอะไรมาคูณนะครับ a กับ b เนี่ยที่มันเป็นจำนวนอะไรจำนวนจริงลบเครื่องหมายนะครับจะเปลี่ยนนะครับเครื่องหมายจะเปลี่ยนนะนักเรียนสังเกตดีๆนะครับต่อมาเหมือนเดิมเลยครับเมื่อกี้น้อยกว่าอันนี้มากกว่านะครับ a มากกว่า b นะครับและ c เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ a คูณ c นะครับก็จะอะไรมากกว่า b คูณ c นะครับนะต่อมา a มากกว่าหรือเท่ากับ b และ c เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ a คูณ c ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ b แต่ทีนี้ข้อ 3 ข้อ 4 a มากกว่า b และ a มากกว่าหรือเท่ากับ b เนี่ย c มันเป็นจำนวนจริงอะไรจริงลบนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายจะเปลี่ยนนะครับนะเมื่อเอา c มาคูณกับ a กับ b นะครับเครื่องหมายจะเปลี่ยนนะครับเป็นน้อยกว่าหรือน้อยกว่าเท่ากับอันนี้ยังไม่เห็นภาพแน่นอนนะครับ เรามาลองมาดูกันนะครับ ตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าจงแก้อสมการนะครับ 3x ลบ 6y มากกว่าลบ18นะครับจงเขียนสมการนะแก้มานะครับเอา6นะครับเขาเอา6เนี่ยย้ายไปเอา6บวกนะครับเอา6มาบวกทั้งสองข้างนะครับเห็นไหมนะก็จะได้คำตอบเป็น6ตัดกันนะครับนะ18บวก6ก็คือเอามาทำอะไรกันเอามาลบกันนะครับก็คือเหลือลบ12นะครับนะ 3x นะครับ ก็เอา1ส่วน3นะครับ คูณทั้งสองข้างนะครับ นะก็คำตอบก็จะเหลือ x เดียวนะครับ อันนี้ก็จะลบ4นะครับ มากกว่าลบ4นะ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของอสมการนะครับ 3x ลบ6มากกว่าลบ18คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าลบ4นะครับ เขาก็ใช้อะไร ที่จำนวนที่มากกว่าลบ4เขาไม่เอาลบ4ใช่ไหมครับ เขาก็ใช้อันนี้วงกลมโป่งคือไม่เอาลบ4นะครับ แต่เอาตั้งแต่ลบ2ขึ้นมานะครับ นะเห็นไหมมากกว่าคือไปทางอะไรไปทางขวานะครับดูต่อมานะครับนักเรียนจะดูอีกนะครับ นะ จงแก้สมการ7ลบ3นะครับมากกว่า 3x บวก7นะเอ้ย 3x บวก37นะครับ นะอันนี้นะครับเขาก็ย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างจาก7นะครับ ไปทางนี้นะครับ7จากลบกลายเป็นอะไร กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นบวกนะครับเป็นบวก7นะ ไอ้จากอันนี้7เป็นค่าบวกนะครับอันนี้คือค่าบวกนะไม่มีค่าลบนะครับจากบวกกลายเป็นลบนะครับเอามาลบก็37นะครับก็เหลืออะไร เหลืออะไรครับ เหลือ แล้วเขาก็เอา3เนี่ยนะครับเหลือ30นะครับ เหลือ30ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็เอา x เนี่ย นะครับ 3x เนี่ย มาย้ายข้างนะครับ จากบวก 3x กลายเป็นอะไร ลบ 3x นะครับลบ 3x ลบ 3x ก็กลายเป็นลบ 6x นั่นเองนะครับ นะ ลบ 6x นะครับ นะพอย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างมาฝั่งนี้นะครับเอาลบมาคูณ จำสมบัติได้ไหมเอาลบมาคูณเครื่องหมายต้องอะไร ต้องเปลี่ยนนะครับนะเครื่องหมายต้องเปลี่ยนกลายเป็นลบ5นะครับ เอา60นะครับไม่ให้เอาลบมาคูณเอาลบมาหารนะครับนะ60หารตรงนี้นะครับก็จะได้3หาร6นะครับผิดนะพูดผิดนะครับเอาลบ6มาหารนะครับก็คือ30หารด้วยลบ6นะครับ ก็จะเหลือลบ5นะครับนะเอามาคูณหรือเอามาหารเนี่ยเครื่องหมายจะเปลี่ยนนะครับโอเคเนาะ นะ ต่อมานะครับเขาบอกคำตอบของสมการ7ลบ 3x มากกว่า 3x บวก37คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า5นะครับ น้อยกว่า5คือเขาไม่เอา5นะครับแต่เขาเอาตั้งแต่6นะครับนะ ลูกศรไปทางถ้าน้อยกว่าลูกศรไปทางซ้ายครับ อ่ะต่อมาจงแก้อสมการ5 วงเล็บ x บวก4นะครับน้อยกว่า6วงเล็บ x ลบ x เอ้ย 2x ลบ6นะครับนะเขาเอาไปทำอะไรกัน เอา5คูณแจกแจงครับเข้าไปข้างในวงเล็บนะครับเอา6คูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บทั้งคู่นะครับ ก็จะได้ 5x บวก20น้อยกว่า 12x ลบ36นะครับ เอา 20นะครับ20ย้ายมาทาง36นะครับกลายเป็นลบ20นะครับ นะก็จะเป็น50ลบ56นะ ต่อมานะครับ นี่คือคำตอบนะครับเอา12นะครับย้ายมาฝั่งนี้ จาก นะครับ12บวกใช่ไหมกลายเป็นลบ12นะครับ นะ ลบ12นะครับ นะ ตรงนี้ ลบ 12x นะตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็เหลือลบ 7x นะครับ เอา7เนี่ย นำมาอะไร นำมาหาร นะครับ นำมาหารลบ7นะครับ นะ มันก็เหลือ x แค่ตัวเดียวใช่ไหมครูบอกแล้วไงถ้าเอาตัวลบมาคูณหรือหารเครื่องหมายจะเป็นอะไรครับ เครื่องหมายจะเปลี่ยนนะครับ นะจากน้อยกว่าหรือเท่ากับเป็นมากกว่าหรือเท่ากับทันทีนะครับ นะเขาก็บอกว่าคำตอบของสมการนะครับ5วงเล็บ x บวก4น้อยกว่า หรือเท่ากับ6วงเล็บ 2x ลบ6เนี่ยคือจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับที่มากกว่าหรือเท่ากับ8นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับต่อมานะ จงแก้อสมการนะครับเราวิธีทำเลยวิธีทำนะครับ วิธีทำ นะ ครับ วิธีทำต้องแก้สมการนะครับ ก็บวกเลยครับ จากนะครับ x บวก15เท่ากับ36ครูเอาวิธีครูนะครับ นะ x บวก15เท่ากับ36นะครับ ก็จะได้นะครับ เอา15นะครับไปทางนี้นะครับ นะ x น้อยกว่า15จากบวกกลายเป็นอะไรในข้างกลายเป็นลบนะครับ งั้น x ไม่เท่ากับ นะครับ36ลบ15ก็เป็น20 21นะครับนะ x ไม่เท่ากับ21นะครับ ดังนั้นนะครับ เราเขียนไว้ว่า นั่นคือนะครับ คำตอบ ของ สมการ x บวก 15 ไม่เท่ากับ 36 คืออะไรครับ จำนวน จริง ทุก จำนวน นะครับ ครูเขียนผิด จำนวนจริง ทุกจำนวน ที่ ไม่ เท่ากับ 21 นะครับ แล้วเราก็เขียน นะครับ เขียนนี้ไปนะครับ เขียน นะครับ 21 อย่างนี้นะ 22 23 24 25 นะครับ 20 19 18 17 ทุกจำนวนที่ไม่เท่ากับใช่ไหมนักเรียนนะ ใช้วงกลมโปร่งเนาะนะครับ แล้วก็ไป ทางนี้นะครับ แล้วก็ไปทางนี้ นะครับ ที่ไม่เท่ากับ 21 ไปได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ถ้าไม่เท่ากับนะ ต่อมาอีกข้อหนึ่งนะครับ วิธีทำนะครับ จงแก้อสมการนะครับ จากนะครับ สมการ 4 ส่วน 5 x 20 นะครับ นะ จะได้นะครับ เนี่ย 4 ส่วน 5 มันคูณ x อยู่ใช่ไหมครับ เราก็นำนะครับ ย้ายข้างครับไปหารนะครับ หาร 4 ส่วน 5 และทีนี้นะครับ หารนักเรียนรู้จักการหารใช่ไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับ ก็คืออะไร 5 ส่วน 4 นั่นเองนะครับ 4 ตัดนะครับ 4 1 4 4 5 20 x ก็จะไม่เท่ากับเท่าไหร่5 5 25 ไม่เท่ากับ 25 นะครับ เราเขียนในดังนั้นนะครับ แล้วก็นั่นคือ คำตอบ ของ อสมการนะครับ นี่คือคำตอบของอสมการ นะครับ สมการ 4 ส่วน 5x ไม่เท่ากับลบ 20 นะครับ นะ นั่นคือคำตอบของสมการนะครับ คือนะครับ คือ จำนวนจริงนะครับ ทุกจำนวน ที่ไม่ใช่ 25 นะครับ นะ เราก็สร้างเลยครับ เส้นจำนวนนะ นี่นะครับ เอาสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ อันนี้ 25 26 27 28 และ 29 นะครับ 24 23 22 นะครับ ที่ไม่ใช่นะครับ นะครับ 25 ก็คืออันนี้นะครับ นะ อันนี้นะครับ ไปนี่นะ อันนี้ไปนี่นะครับ ทางนี้นะครับ 25 นะครับ อ่ะ นะครับ ต่อไปนักเรียนก็ให้เปิดแบบฝึกหัดนะครับ หน้า 32 นะครับ แล้วก็ทำได้เลยนะครับ นักเรียน ข้อ 1 ใหญ่นะครับ ข้อ 1 ใหญ่ ข้อ 1 ใหญ่ข้อเดียวนะครับ ทำข้อคู่นะครับ ทำข้อคู่นะ แค่ข้อคู่นะครับ ข้อคี่ไม่ต้องทำนะครับ โอเคเนาะ โอเค วันนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ